การฝึกฝนฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงพร้อมกับใจที่มุ่งมั่นทำให้นายไมตรีคงเรืองผู้ฝึกสอนกีฬาเทเบิลเทนนิสสำหรับคนพิการและนายวันชัยชัยวุฒินักกีฬาเทเบิลเทนนิสคนพิการของสมาคมกีฬาคนพิการจังหวัดนนทบุรีได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปเข้าร่วมโครงการอบรมผู้ฝึกสอนกีฬาเทเบิลเทนนิสสำหรับคนพิการในภาคพื้นเอเชียและแปซิฟิกใต้กับอีก สิบห้า ประเทศเมื่อวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ เมืองซูวอน ประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งในครั้งนี้บริษัทกรุงไทย-แอกซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชนได้ให้การสนับสนุนเพื่อร่วมส่งเสริมการพัฒนาระดับผู้ฝึกสอนกีฬาเทเบิลเทนนิสสำหรับคนพิการของไทยให้ได้ไปเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆตลอดจนทักษะกฎกติกามารยาทที่ถูกต้องและนำความรู้ที่ได้กลับมาถ่ายทอดให้กับนักกีฬาคนพิการในประเทศไทยต่อไป โดยก่อนเดินทางไปฝึกอบรมที่เกาหลีใต้นั้น มิสเตอร์ไมเคิลจอร์จแพ็กตันประธานกรรมการบริหารบริษัทกรุงไทย-แอกซ่าได้เดินทางไปส่งและให้กำลังใจกับนักกีฬาคนพิการด้วย
We got involved with the disabled because we felt they could help our business.
เราได้เข้าไปช่วยเหลือคนพิการ เพราะว่าเรารู้ว่าพวกเขาเนี่ยมีหลาย ๆ สิ่งที่จะทำงานให้กับบริษัททำงานให้กับสังคมของไทยด้วย
We want to help your athletes. They they make us proud to help.
ค่ะแล้วก็แน่นอนค่ะครั้งนี้เราก็ภาคภูมิใจกับการได้สนับสนุนน้อง ๆ คนพิการที่เป็นนักกีฬาไปฝึกซ้อมที่ประเทศเกาหลีค่ะ
การสนับสนุนของบริษัทกรุงไทย-แอกซ่าประกันชีวิตครั้งนี้ทำให้ตัวแทนผู้ฝึกสอนและนักกีฬาเทเบิลเทนนิสคนพิการรู้สึกดีใจที่มีองค์กรเอกชนเข้ามาให้โอกาสและพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวความรู้และฝึกฝนทักษะต่างๆนำมาถ่ายทอดฝึกสอนเพื่อสานฝันให้กับคนพิการของไทยไปคว้าชัยยังพาราลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่ประเทศบราซิลในครั้งหน้าให้ได้
ครับ ก็ ก็รู้สึกดีใจมากที่ว่ายังยังมี บริษัทองค์กรที่เป็นเอกเอกชนให้การสนับสนุนเห็นคุณค่าและก็เห็น แนวทางการพัฒนากีฬาคนพิการไทยครับ